เจ้าน่ะชื่อหยัง
เฮาบ่ซื้อที่
น้องทิ
แม่น
เออเอื้อยของน้องลาน้อยชื่อน้องทิ เป็นเป็นเอื้อยแท้ๆเลยบ่
เรื่อยเลย
โอ้หน้าตาคือบ่คล้ายๆกันซะบ่อยากคือกันปานใด <laughs> เออฮะคนคนคล้ายบ่
ค่ายบ่ บางคนเพิ่นว่าค่ายเด้อ บางคนว่าว่าคือกันว่ะ
เออ อืมอืม
โดยเอาตัวเพชรบ่
นี่ทุกคนเลย ก้อนแปดพันกีบ เพื่อจะได้เอ่อเพื่อจะได้เงินเนาะ ก้อนแปดพันบาทเขาจี้ชะโนมาก้อนห้าพัน อันน้องละน้อยเอาอันเขาจี้ชะโนเอ้ยเก่าเลยละเลย มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถามว่าอันทั้งเอ้ยน้องละน้อยมีแฟนนะบ่เพิ่นว่ายังบ่ล่ะ ยัง
มีแล้ว
มีแล้วเอาเออใครอยู่ซะเนาะอันนี้แหละที่การที่ว่าเอื้อยอย่างมาฮู้คำตอบหั้นนะเพราะมี เอฟ ซี สนใจมาหลายนะว่าโอ้ยแม่ค้าน้อยว่าซั่น
ว่า
เพิ่นมีแฟนมีหยังนะบ่อีหยังประมาณนี้หั้นนะ
อืม
เออหากแต่ท่านได้แต่งงานบ่ล่ะ
ยังยังยัง
ยังโอ้ยังคบกันอยู่
อืม
โอ้ยังคบกันอยู่
มีเบิ่งคนละบ่ถามเพิ่น เอาสอง
ถามไผล่ะ ถามเอื้อยวะเออเอาสี่ก้อนลูก
ใส่อันเพชรบ่แม่
เออ ใส่นมเด้อ
ใส่บ่ห้ามใส่เพชรบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่นะ
อืม เปิดภาพมาทุกคนเลยเนาะกะอย่าคึมๆแน่มื้อนี้เนาะเพราะว่าตั้งแต่ไล่ลงมาตลาดไปเช้าแน่มื้อนี้ เพราะว่าได้นัดเพิ่นไว้กับอัน แม่ค้าว่าซั่นเนาะนัดกับแม่ค้าไว้ว่าสิลงมาเอาเนื้อว่าซั่นเนาะแม่ค้าผู้ที่เพิ่นขายเนื้อควายน่ะทุกคนเลยเนาะ อ่าแล้ววันนี้น่ะเพิ่นน่ะบ่มามื้อนี้ทุกคนเลย <laughs> มาแต่เช้าคิดว่าสิได้นะทุกคนเนาะที่จริงน่ะเราบ่มามื้อนี้เนาะก็เลยว่าอ่ะ ลงมาแต่เช้าแน่นะเนาะทุกคนเนาะเอาทักทายสบายดีเด้อหมู่คู่บ่จุผู้ทุกคน เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาคือเก่าเนาะ โอ้สาวไลก็ยังบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้พี่น้องมีแต่ถ่ายน้ำบ้านเฮานี่แหละให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าบ่ได้ออกไปข้างนอก อ่าไปเกี่ยวข้าวซอยเฒ่าแม่หั้นนะทุกคนเลยเนาะก็เลยบ่มีเวลาได้ออกไปข้างนอกแน่เนาะ โดยแล้วก็พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะทางอ่าน้องหล่าน้อยผู้ที่ขายข้าวจี้น่ะทุกคนเลย เพิ่นว่า เราอันคือเป็นเป็นเป็นเอ่อผู้สาวบ่เพิ่นน่ะคือเป็นวัยรุ่นบ่อหย่างซี่นะทุกคนเลยเนาะเราคือมักมักขายแบบนี้หั้นนะเราคือบ่ไปหาเหตุการณ์เหตุงานเพิ่นว่าเนาะ อันนี้มันก็ อ่าเลือกบ่ได้เนาะทุกคนเลยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นน่ะ อ่า คำไปให้การให้งานกับเวียกงานการสั่งเฮากับบ่มีเนาะทุกคนเลยก็เลยอ่าต้องมาเป็นแม่ค้าชาวขายเนาะถึงสิเป็นผู้สาวหากแต่เราก็ อ่ามัก ค้าขายเนาะทุกคนเลยก็บ่ติบ่ว่ากันเนาะ อันนี้น้องเพิ่นก็มากับเอื้อยมื้อนี้คือคนเลยเพราะว่าเอื้อยเรานี่สิมาแต่มื้อวันประหัสเนาะ อ่าทางอ่า น้องหลาน้อยนะเพิ่นสิมาแต่วันค้านกับวันประหัสหาเพิ่นบ่ได้ไปตลาดทางอื่นพี่น้องเพิ่นก็สิมาแบบ อ่า บ้านเฮานี่แหละ อ่าตลาดบ้านอื่นน่ะเพิ่นสิให้เอื้อยเพิ่นไปเนาะทุกคนเลย โดยอันนี้ก็ขายสิ้นหมูอยู่พี่น้องเลี้ยวกันอยู่ <laughs> อ่าคือกับข้าวกับน้ำอาหารก็ขายดีแน่เด้อมื้อนี้ทุกคนเด้อ เพราะว่ามันก็เป็นแบบว่า
เอายังมาพี่มาไม่ใช่ส่งมันไม่รู้ว่า
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะกับข้าวกับน้ำก็สิขายดีแน่
ตัวยัง เป็นบ่
อืมมามาหาทางน้องขายกะจี้เขานี่ก็ สบายดีน้องหลาน้อย มื้อนี้เอาเอื้อยมานำมื้อนี้
แม่น
อ่ามื้อ
ผมทางนี้เด้อ
มื้อนี้ถือว่าเอื้อยมาแต่เช้ามื้อนี้เนาะยังบ่มีลูกค้าหลาย
ยันล็อกคิว
แต่เก่ารอคิวเนาะ อ่า มื้อนี้มาแต่เช้ามื้อนี้ก็สิว่ามานี่ แต่เก่าวันประหัสเอื้อยบ่ได้ลงมาเนาะ
แม่นแต่ก็บ่เห็นเจ้า
อ่า มื้อนั่นเด้ มื้อวันค้านน่ะทุกคนเลยเนาะ อ่าถ่ายน้องหลาน้อยเพิ่น แล้วพอดีน้องหลาน้อยว่าทางเอื้อยเฮาละมาแต่วันประหัสว่าซั่นเออเพิ่นจะไปขายทางอื่นว่าซั่นนะทุกคนเลย วันนี้มี เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งคลิปเพิ่นก็เลยว่าเอ้า ลงไปให้ในเด้อมื้อวันประหัสว่าอยากเห็นเอื้อยน้องสาวหลาน้อยว่าซั่นทุกคนเลย <laughs> เออ เพิ่นว่าเป็นอันเอื้อยกับน้องนี่คือบ่ไปเฮ็ดงานทางอื่นเพิ่นมักค้าขายบ่เพิ่นว่าสินะแบบ
ค้าขาย
แบบมักแบบนี้บ่ล่ะ
หมักแบบนี้แหละไปแบบนี้แหละ <laughs> บ่ได้หลายดอกพอได้กิน
เอ อ อืมหาพอได้กินเนาะ
แม่น
เออคันสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัด ต้องได้ห่างพ่อห่างแม่อีกเนาะ
แม่นมันแบบบ่มีคนเฮ็ดเวียกอยู่เรือนค่ะ
เออ
อยู่แต่สองเอื้อน้องนี่แหละ
เออ
เอื้อยก็มีครอบครัวเบิดแล้ว
โอ้เอาเอาพ่อแม่ได้สละ
พ่อแม่ส่วนหลายล่ะอยู่นา
โอ้เพิ่นอยู่นาเฮ็ดนาคือกันสิเจ้ากะ
นา
เออเนาะเฮ็ดนาจักอันใดเฮ็ดนาจักอันใดค้าขายเนาะ
นาคือกัน
ว่าสุเจ้าคือมาเก่งแท้
<laughs> ก็เกี่ยวข้าวแล้วนี่นี่ก็
โอ้หากันแล้วบ่
แม่น
อืม หาเกี่ยวข้าวแล้วว่าซั่นหากแต่ท่านได้ข่าวมาบ้านติล่ะ
ยังยัง
ยังบ่เออ
เราก็เลิกจากขายเครื่องกับไปเกี่ยวข้าวแล้วนะ
โอ้เลิกเลิกจากตลาดนัดก็ลงนาต่อ
แม่น
โอ้ หาใช้บ่ได้แล้วผู้สาวเป็นผู้สาววัดอันจักขายเครื่องจักไดเกี่ยวข้าวจักไดเบิ่งแม่พี่น้องเลย อ่ามื้อนี้มาน้ำไผมื้อนี้
เอาเอารถจักรมามื้อ
เอารถจักรมาคือเก่าเอาทางแห้งเลยเนาะ
ทางมันอันนั้น
แต่เก่าทางแบบ อ่าแต่เก่านั้นทางมันสิเปื้อนนะทุกคนเลย
น้ำพ้น ทางเพื่อนนะ
อืม
เอาเอาใส่นมนะ
เอื้อยเจ้าซื้อยังน้องหลาน้อย ฮะ
ไป
เจ้าน่ะซื้อยัง
เอาวะซื้อที่
น้องทิ
แม่น
เออเอื้อยของน้องหลาน้อยชื่อน้องทิ เป็นเป็นเอื้อยแท้ๆเลยบ่
ไปเรื่อยเลย
โอ้หน้าตาคือบ่คล้ายๆกันซะบ่อยากคือกันปานใด <laughs> เออฮะคนคนคล้ายบ่
ค่ายวะ บางคนเพิ่นว่าค่ายเด้อ บางคนว่าว่าคือกันว่ะ
เออ อืมอืม
โดยเอาตัวเพชรบ่
นี่ทุกคนเลย ก้อนแปดพันกีบ เพื่อจะได้
หลายดอก
เอ่อเพื่อจะได้เงินเนาะ ก้อนแปดพันบาทข้าวจี้ชะนมมาก้อนห้าพัน อันน้องหลาน้อยเอาอันข้าวจี้ชะนมเอ้ยเก่าเลยหล่ะเลย มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถามว่าอันทั้งเอ้ยน้องหลาน้อยมีแฟนนะบ่เพิ่นว่ายังบ่ล่ะ ยัง
เอามีแล้ว
มีแล้วโอ้เออใครอยู่ซะเนาะอันนี้แหละที่การที่ว่าเอ้ยอยากมาฮู้คำตอบหั้นนะเพราะมี
โดย อ๋อ
เอฟ ซี สนใจมาหลายนะว่าโอ้ยแม่ค้าน้อยว่าซั่น
ว่า
เพิ่นมีแฟนมีหยังนะบ่อีหยังประมาณนี้หั้นนะ
เออ
อืม
เออหากแต่ท่านได้แต่งงานบ่ล่ะ
ยังยังยัง
ยังโอ้ยังคบกันอยู่
เออ
โอ้ยังคบกันอยู่
มีเบิ่งคนละบ่ถามเพิ่น
เจ้าจักก่อน
เอาสองก็
ถามไผล่ะ
เอาอัน
ถามเอ้ยวะเออเอาสี่ก้อนลูก
ใส่อันเพชรบ่แม่
เออ ใส่นมเด้อ
เพชรใส่บ่ห้ามใส่เพชรบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่นะ
อืม บอกก็ข่อยสิมาซื้อมาได้นี่แบบเวลาเราใส่นมใส่หยังเอาเราใส่แบบเต็มที่นะแบบเฮากินก็รู้สึกว่ามันแซ่บนะ
เออแซ่บ
เออ
นั่นแล้วนั่นแล้วเขาจัง
แม่น
นั่นแล้วเขาจัง
เออเพราะว่าเราแบบว่าง่ายๆกับเราเฮ็ดแบบ
เออ
เอาใจลูกค้านะ
เขาจังถูก
เออ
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 อืม
เป็นเป็นแม่ค้าบัดเขาว่าเขาใส่หน่อยว่าเขาซื้อเธอหนึ่งเธอเดียวเนาะ
เอ้ย
แม่น
เออ
ไปจักได้เด็กน้อยเขาเลยแนวเขาบ่
เออเด็กน้อยเขาโอ้ยบ่ซื้อก็ยาน้ำอันยายนะว่าบ่แซ่บแล้วใส่นมหน่อยว่าอ่าเด็กน้อยฮู้จักเด้อ ถามว่าน้องหลาน้อยก็น้องหลาน้อยกินข้าวลาบซี้นกับจ้ำแจ่วจะได้แซ่บละ
รับสิ้น
<laughs> เออน้องหลาน้อยยังว่าลาบซี้นว่าซั่นทุกคนเลยเนาะอ้าวเดี๋ยวป้ามันนี่ก่อน
น้องเฮามันบ่มักปากบ่ได้น้องเฮา
เออเพิ่นบ่ได้มักปากแล้วเอื้อยมาหาเพิ่นแต่เทื่อกะอ่าเอื้อยสิแบบเออถ่ายรีวิวเพิ่นขายข้าวจี้ขายหยังซื่อๆอ่ามื้อนี้เพิ่นมีเอื้อยมานำมื้อนี้เนาะ
ใจเด้อ
เออบัดเอื้อยบัดมีแฟนแล้วทุกคนแต่ยังบ่ทันได้แต่งงานแบบยังคบกันอยู่ว่าซั่นทุกคน เอฟ ซี ฝั่งไทยผิดหวังให้เด้อเนาะ เบิ่งอ่าที่เอื้อยจำได้นะถ่ายเอื้อยจ้าตั้งแต่ อ่าช่วงเอื้อยเกี่ยวข้าวเนาะ
อ่า
แล้วก็บ่ได้คอยลงมาเห็นแต่น้องหลาน้อยเพิ่น อืม
ป้าให้แต่น้องมาไปบ้านอื่น
โอ้ไปบ้านอื่นไปแบบได้สะ
ไปน้ำมานั่นรถเขา
อ๋อไปมันโดดเพิ่น อืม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 
ตื่นเดึกได้ตื่นสามโมงสามโมงครึ่ง
ว้าตัว แบบข้าวจี้เนี่ยก็เข้าไปเอาแล้วไปขายเลยบ่
แม่น
อ๋อ แล้วไปเอาเอาแล้วไปขายมาเลย
ลายแท้มัน เข่งอยู่นี่
โอ้มื้อนี้เราเฮ็ดแบบรอลูกค้าได้มื้อนี้นะ มื้อนี้เราเฮ็ดทันมื้อนี้เพราะว่าเอื้อยเรามานำมื้อนี้ <laughs> แต่เก่าเราเฮ็ดบ่ทันเด้น้องหลานน้อยผู้เดียว
ยืนถ่าเลย
เออยืนท่า มื้อนี้เอื้อยเรามามื้อนี้เอื้อยเรามาแล้วก็เลยแบบว่าอ่าเฮ็ดทันแน่มื้อนี้ อืม ถ้าเอื้อยเพิ่นมีแฟนแล้วเดือแต่น้องหลานน้อยบ่มีแฟนเนาะ อืม จ่ายเงินน้องกัน อืม
วันพาดนี่คนหลายกว่าเนาะ
เอ้ยยายน้องไก่เลยออกเลขมาที่น้องหมากินน้องไก่
ฮะ ออกเลขมาบ่ ป้ามากินน้องไก่ออกเลขมา อุ้ยทุกคนเลยเนาะเมื่อวานนี่ไปตลาดซื้ออ่าน้องไก่มาแล้วไปอยู่เฮือนป้าเพื่อนพี่น้องเอ้ยไปอยู่เฮือนป้าแล้วมานี่เดี๋ยวมากินน้องไก่ไปเลยว่าเองเราออกเลขมา อืมเอาเพชรบ่นาง เอาเพชรบ่ อ่าเกี่ยวแล้วแล้วข่าวนะ
แล้วแล้วสิไปซอยยามื้อนี้ล่ะ
สิไปเช่าหญ้ามื้อนี้เอาสิไปหน้าหญ้าบ่มื้อนี้ อ่ะซื้อซื้อไปให้หญ้าได้ซะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาสิจ่ายดอก
เอาข้าวจี่ใส่นมเป็นยัง
เออเอากะจี้ชะนมก็ได้ไปให้หญ้าเจ้า เอาเอาให้อันเอื้อยอีกแน่เด้อนางสี่ก้อนน้องละ <coughs> อ่าโดย
เข้าใจก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่เดี๋ยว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 ป้าจ่ายก็ได้
เดี๋ยวเฮาก็ต่างซื้อไปให้ย่าเลยเด้
ฮะ
เดี๋ยวเฮาก็ต่างซื้อไปให้ย่าเลยเนาะ
สิซื้อไปให้ย่า เอาสิบ่ให้ป้าจ่าย สิบ่ให้ป้าจ่ายเอาจ่ายให้ป้าเลยได้บ่สะนี่นี่นี่ <laughs> เน่ เอาเอาว่าหยอกหลานทุกคนเลยเนาะเอาเอา เออเดี๋ยวเอาชะนมอีกก็ได้ละเออ อันนี้หลานสาวนี่นะ มึงแน่อันอันนี้ยังมีแฟนเดี๋ยวนี้อันนี้จักปีก็จัน อาจารย์จักปีละ
สิบแปด
เนี่ยสิบแปดมีแฟนมึงดูนี่อายุสิบแปดมีแฟน อ่าผู้นี้บัดสาวยังบ่ทันได้มีแฟน เอาบัดเจ้าจักปีก็สนะ
เอาบ่สะโพกเลยได้
สาวหกโอ้เขาคือห่างกันหลายแท้ ผู้นี้สาวผู้นี้สาวหก
ใช่อีกผู้หนึ่งผู้นี้หาผู้หล่าเลยผู้นี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ผู้ละ
แม่น
อ๋อมีน้องชายอีกผู้หนึ่ง อืมอืมอันนี้จะ อันนั้นอันนั้นจะเอาจะอันนั้นลูก ปฏิปเต จีสนมอ่า อันตัวนี้เอ้ยสิจ่ายเองดอกบ่บ่คิดเงินเราก็ยัง <laughs>
สี่ก้อนเลยบ่
เอาอันนี้อันนี้จะไว้ซื้อไปให้ยาวแม่นบ่
ว่าเอาสองก้อนเด้
ฮะ
กี้ว่าสิเอาสองก้อน
เอากะ
ก้อนก็ได้บ่เป็นหยัง
กะเอ้ยอันนั้นกะโจจักจ่ายซองกะจ่ายเดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยจ่าย เออเบิ่งเบิ่ง อันอันนี้นะจ่ายน้ำเพิ่นสองก้อนก็ได้สองก้อนเอ้ยสิจ่ายเอาเอาเอาขึ้นมาอีกก็ได้ล่ะ
เอา
เออ เออนั่นแหละเพิ่นว่าสิซื้อไปให้ย่าเอาสองก้อนมาป้าว่าสั่งสี่ก้อนมาเลย <laughs> คนละเรื่องเลยเออเขาเออเข้าใจคนละเรื่องเอ้าเอาเอาน้องละของเอื้อยนี่อ่าสี่ก็ฟรีจ่ายเป็นหกก้อนเลยเนาะเออเป็นหกก้อนสามสิบพันน่ะเออเมื่อวานนี่ก็เออเมื่อมันคาดก็ซื้อน้ำน่องละน้อยก็สามสิบอ่าบอกขับลงมาน่ะซื้อตลอดเลยเพราะว่าอีกอย่างลูกสาวกับลูกชายอยู่เฮือนกับเพิ่นมากินนะนะทุกคนเลย
จะได้จะก้อนแล้วเอาแล้วว่า
เอาคนบอก
มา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 มื้อนี้เราขายท่านมื้อนี้เอื้อยเรามานำมื้อนี้
อืม
มือมันค้านน่ะลูกค้ายืนรอจนว่าเออลูกค้ายืนรอน้องหลาน้อยอ้อมแอวอ้อมข้างอยู่
แม่นแหละ
เออมื้อนี้น้องหลาน้อย
อุ้ยนาง
อ้าวอันเฮาว่าว่ามากินไก่เฮาแล้วออกเล็กมาได้ปะ
ไหนไหนไหนตาย
เออมึงแน่
เบิ่งแท้บอกเลยติ
เออทำแท้มามาบอก
อะไรนะ
อืม
เอาละอาใส่สีเพชรให้หน่อยเด้อ
มื้ออื่นไปบ้านได้สนางมื้ออื่นน่ะ
อื่นบ้านบางนาว
มื้ออื่นบ้านบางนาว
เอาลูกอ่ะ
ป้าไปไกลดีเนาะ
ไกลแล้วเมืองอะนะครู
เออเมืองไซบุรีผู้ขี่รถจักรกันว่าไปนะ
บ่ขี่รถใหญ่
อ๋อใครอยู่สักเกี่ยวขี่รถจักร
มันใครอยู่ใหญ่
มาแล้วก็สิซื้อซอยน้องเพิ่นตลอดทุกคนเนาะซื้ออ่าซื้อแล้วบ่ได้ซื้ออย่างใดอ่าสิซื้อแต่ข้าวจี่ใส่นม
กินเบิดบ่อน
เอ้าลูกเลยสับพูละก้อน
อืม
อ่าแม่มันเด้เออแม่ก็ต้องกิน <laughs> เออเออเออโอ้
หลานชายมักสิเผ็ด
โอ้
ใส่เผ็ดให้เฮาเด้อแม่เด้อ
โอ้เป็นผู้สาวใจงามกินเพชรด้วยนี่ใส่ไร <laughs> อืมว่าน้องอันน้องละน้อยเพิ่นสิบ่ค่อยมักว่าว่าเอื้อยเราเราเก่งนะ
อืม
เออ เอฟ ซี ก็เลยว่ามื้อใดเอื้อยเรามาน่ะไปถ่ายให้เบิ่งแน่ซั่นนะแต่ละมื้อน่ะเห็นแต่น้องลาวว่าซั่นเนาะเออ
เออก้อนนี้เด้นี่ อืม
เออเอาเพชรเลิศ
อืมเอาก็เพิ่นตามหลานสั่งเนาะ
อ๋อตามลานอืมอันนี้ถามความรู้สึกเอื้อยเพิ่นกับรู้สึกน้องละน้อยพี่น้องเอ้ยอืม
ยามมีคน YouTube ในไลน์ก็กดดันแล้ว ข้าวได้
<laughs> แม่นได้กดดันนะเพราะว่าเฮาย่านเฮ็ดบ่ทันเด้
แม่นบัดนี้ไผก็อยากได้ก่อน
เอออันมื้อนี้น่ะคนยังบ่ทันมาหลายติมื้อนี้ยังบ่ทันได้มาเพราะว่ามันยังเช้าอ่ายังเช้าอยู่อืม
มีสองก้อนนี่ใส่ให้แล้ว
อืม
ก้อนละเป็ดละวะ
<coughs> ถามน้องหลานน้อยก็กดดันบ่กดดันนะจักไหนทอนเงินจักไหนเฮ็ดเนาะหลานน้อยเนาะ
ดันแล้วมันจะก็ว้าวแล้ว
<laughs> เออบัดเพิ่นบัดเป็นคนบ่เว้าแน่นะเออไปไปตามไปตามนั่นเลยเดี๋ยวค่ะดูค่าเริ่มไหม้ได้ค่ะ
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใจ ที่ไปเตะก้อนหนึ่ง
ไผว่าอันนี้วะคุณนาบ่มาเหิงไปนางฮะโอ้น้องคุณนาเพิ่นมาแต่ไทยอืม อืม ลูกค้าเริ่มมาแล้วพุ่นน่ะเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปหน้าบ่มื้อนี้คุณนะ
ไปไป
อืม เมื่อนี่ก็ไปหน้าคือเก่า อืมเอาบ่แล้วเดี๋ยวแม่นบ่
เออว่าจะออกไปหาเห็ดถ่านเห็ดหยังนี่แหล้วบ่ถ่านดัง <laughs> ว่าจะออกไปเห็ดถ่าน
ฮะ เฮ็ดทานน้ำ โอ้โหจ้ะเว้าง่ายๆก็เอาเอาทุกอย่างนะเนาะ
บ่ได้เห็ดขายดอกเห็ดไว้ใส่นี่แหละ
เออเฮ็ดไว้ใส่นะเอาทุกอย่างสิดอกอืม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  โอ้ อันนั้นผู้บ่าวนะคนบ้านเดียวกันบ่ล่ะ
บ่
คนอยู่ไสซะ
พุ่นอยู่เวียงพุ่นอยู่วังเวียงพุ่น
อยู่วังเวียงพู อ่าคือไปเห็นกันแบบได้คือไกลกันแท้
เออเห็นกันทั้งทั้งเฟซทั้งอันนี้นี่แหละ
อ๋อคนชูมือนี่นะเห็นกันทางเฟซเนาะ
แม่น
อืม รุ่นรุ่นครูน้องหลานน้อยจะเป็นทางใดวะนี่ <laughs> ยังอยู่เอาได้เลยเพิ่นเฮ็ดไว้ได้เอาโลด อ่าฮันเด อืม บ่ต้องห่วงว่าน้องหลานน้อยว่ามื้อนี้เอื้อยข่อยมานำว่ะข่อยเอาทันมื้อนี้ว่ะ <laughs> อืม แม่นแม่น บัดเท่านี้บ่ด่านะ
แม่นใกล้อยากเบิดเลย
โอ้ แบบเพิ่นเอามาบ่หลายแล้วแต่ละมื้อพี่น้องเพิ่นจะเอามาน้อยๆเอาซ้ำขายเบิดว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ อืมถ้าจังไดก็ใส่น้องเพิ่นขายเครื่องก็ใส่น้องสิบ่รบกวนน้องเพิ่นแหละ อ่าซ้ำนี่ก็ถือว่าเพิ่นฮู้แล้วล่ะเนาะ เพราะว่ามีหลายคนอ่าถามมาแล้วก็สนใจมาหลายว่าซั่น อืม โดยป้าจังไดเอ้ยสิกลับก่อนเลยซะเด้อขอบใจหลายๆเด้อโดยโดยอ่าสบายดีทั้งสองสาวเพิ่นว่าซั่นทุกคนเลยเพิ่นก็ขายข้าวจี้อยู่เนาะ โอ้ มี เอฟ ซี เพิ่นฝากถามมาก็คือว่าแหละทุกคนเนี่ยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นน่ะ อ่าเป็นแม่ค้าเซาขายแล้วก็มักขายเครื่องขายของว่าซั่นเนาะทุกคนเลย <coughs> เออป้าจังใดก็สิเลาะออกไปข้างนอกน้อยๆหนึงทุกคนเลยเนาะก็สิได้ จบคลิปแหละทุกคนเนี่ยเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน เนาะ โอ้ ทางป้าจอยก็จักชื่อหยังอะนะ สวัสดีป้าจอย
ไปด
โดยีได้ยังเจ้านะ ไปได้ข้าวจีเลย
ด้วยกันละ
<laughs> เออจักสิชื่อหยังเนาะมีแต่ข้าวจีเนี่ย สบายดีน้องอ่า วาสนา ได้ยังลูกได้ยัง ได้ยังอีหล่าได้ยัง ได้บีโป้ว่าแล้วได้เกี่ยวข้าวนะ
ยังยังยัง
ยังบ่
ยังของงาน
โอ้
อ้าวไอเอมโบนี่
โอ้เอ็มกลับมา โอ้ฮู้จักกันอีกเออ อืม ทางพ่อยังบ่ได้มาได้พ่อเพิ่นติ
มื้อนี้มื้อนี้
ขามามื้อนี้บ่ อ๋อเพิ่นขามามื้อนี้ติ ไปจักมือเฮ้ยน่ะ
ฮะ
ไปจักมือเลย
โอ้ยหลายมือเติบเลยได้
บ่ โอ้
มือแล้วเนี่ย
แล้วแล้วแล้วคักติเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ไปข่อยนี่
เจ้านะอ่ะ
ยังยังเขางาน
ยังเข้างานอีกอ่าฮะ อืมอืม
นางยังบ่แก่อยู่เลย
บ่โอ้ ได้แต่พักมันบ่ได้หยังแน่เจ้า
ได้แต่ผ้ากับตัวกมะเขือสิมาปลูก
ตะกี้ข่อยว่าสิมาซื้อสิ้นน้ำเถานี่ได้แล้วบ่มา อ่าก็เลยบ่มาก็เลยสิได้ซื้อนี่เมื่อละบาทนี่เนาะ ป้าป้าป้า
ชื่อไม่ยังกะจีเปล่านะ
โอ้ยข้าวจีใส่นุ่มเด้ป้าจอย เออข้าวจี <laughs> เออเจ้าข้าวจีปตีบ่ เออ เอ้าสบายดีโดยคือเลาะได้แล้วมื้อนี้ มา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 ว่าซั่น <laughs> สบายดีเด้อเนาะ เออ เพิ่นเพิ่นว่าอันหาเกี่ยวข้าวได้บ่อื่นนี่ทุกคนเลยป้าจอย
มาเด้อมาเด้อ
ไปโรยขี้ตมน้ำเพิ่นว่าบ่อื่นนะ เออยังเพิ่นว่า
เดียวสองคน
อืม เออแต่เจ้าท่านแรกว่าเจ้ากะ เออ
ยังเดตื่นนอนนะบอเดี๋ยวนี้ลูกไผ่เอ้ย
ลูกไผ่บ่นี่
ไผ่เคยได้เนี่ย
อ้าหากกะฮู้ว่าเป็นลูกไผ่เพิ่นบ่นี่
ผู้ใดหายได้หายเลย
อ้าแต่หายยาบ่นะ <laughs> หายไม่ยาเอิ้นเพิ่นลูกไผ่ได้เฮ้ย
อืม
เออ
ยังแล้ว
เพิ่นเอิ้นมาเอิ้นมามีหยัง
แล้วนะมึงนี่มันลายนึง
ซีมะขามดองให้น้องนะนี่เฮ็ดเองนะนี่นะ
เอิ้นเสื้อเอิ้นเอิ้นมาซื้อมะขามซิมะขามนี่โอ้ย มึงเนี่ย
พี่น้องมีแจ่วให้พร้อมนะนี่พร้อม
มะขามเฮ็ดเองบ่ อ้าเจ้า โอ้ทงเท่าไหร่นี่ สิบพันกีบ อืมหาบ่เลยให้ซีมะขามทั้งนี้มันเจ็บท้องเนี่ยสบายดี บ่ป้าว่าสิมาซื้ออัน ยำหยวงหันแล้วเขาบ่มา อืม จัก จักสิซื้อสั่งซอยเนาะ อ่าควักมาเรื่อยๆแล้ววะ
เอาสาวน้อยเด้เพิ่นยัง
ฮะ
บ่แล้วเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้จ่ายเงิน
อ๋อ
เพิ่นไปนำแม่เพิ่น
บ่โอ
เพิ่นว่าเมื่อให้มาจ่ายเลยหยอกเพิ่น
้ บ่ เออเกลียวมาควักก่อน <laughs> เอ้ยบางที ซื้อยังได้ซอยนี่เนาะ ชื่อ อันนี้ทงเท่าไรชานี่ ห้าพันเออเอาอันนี้ก็ได้มามามือให้ลูกนี่เอา โอ้ยบุ
ลาบหมูเฮาอะหยะเลย
อันว่าอัน มากินน่องไก่ว่านี่ออกรถมาเฉยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เออบ่ป้าซื้อน่องไก่ได้เมื่อวานนี่
ทำไม่น่าได้ถืออยู่
บ่
ถือชาวพันธุ์
เออป้าเจ้า ไปตลาดรถไปอัน นั่นรถ มากินไก่แล้วออกเลขมา อืมป้าไปกันเด้อสบายดีเด้อโดยสบายดี อืมป้า เอาเอาอย่างอีกแล้วลูกไผ่เพิ่นนี่เนาะ อืม โอ้ เฮ้ยสบายดีเป็นไรเคยได้ยินข่าวว่าได้ดีใช่ปะ ได้ยินข่าวว่าได้ดีแฮะโอ้ เออพี่ว่าโอ้ยไปเฮ็ดที่ใดเนาะ บ่ บัดทั้งเงินป้าเราคือว่ามากินน่องไก่จนวัด โดยสบายดีอ่ะ มากินน่องไก่จนวัดโลหนึ่ง
บอกเลขแล้วนะ
บอกเลขว่าเออหากบ่ได้ซื้อเนาะ
ไม่ได้ชื่อบ่
เออคือยังหลายแท้บ่นี่
อันไหน
นี่นะนี่
หนึ่งไปเลยเลย
อ๋อเบิดแล้วก็หนึ่งไปน้ำอืมอืมอืม ต้องหนึ่งของชุกน้ำพูลางคนก็อยากได้ของชุกนะทุกคนเลยเนาะ อืมอืมอืมอ่ะ โอ้ วันคานกับวันประหัสเด้อตลาดนัดเนาะทุกคนเลย ไม่ว่าตลาดนัดก็มันอยากจ้อกันโพดเนาะ มันอยากจ้อกันแล้วมันก็เลยแบบว่า เงินประหัสนี่สิบปันใดกับ สิบขายดีปันใดก็พอวันคานทุกคนเลย แต่วันคานนะขายดีแน่เนาะ ฮะให้น้องคนขายเครื่องก็จังไรก็สิได้จบคลิปก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุทุกคนเลยเนาะ จังไรก็สิประมาณนี้เด้อเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้า โดยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ